วันนี้จะพามากินส้มตำปูม้าร้านป้าแต้งนะครับ อยู่บายพาสสระบุรีขาเข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้บรรยากาศร้านดีมากๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ร้านนี้เรื่องตำปูม้านะครับ แน่นอนนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ตำปูม้าน่าอร่อยมากๆ เห็นไหมครับ รสชาติของเขานี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูดิครับ สีสันเข้มข้นปูม้าสดๆนะครับ เข้มข้นมากเลยนะครับเขาทำออกมานี่ อันนี้เป็นลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ด ตามมาด้วยเนื้อแดดเดียวก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับ นุ่มมากเลยนะครับเขาหมักดีมากนะเจ้านี้ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องปูม้าเนี่ยขึ้นชื่อมากนะ เข้มข้นสดมากนะครับ ปูม้าของเขาเนื้อไม่มียุ่ยเลยนะครับ เนื้อเด้ง แน่นนะครับ แล้วก็หวานกำลังดีเนี่ย แกะออกมานี่อร่อยมากๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ต้องมากินให้ได้นะครับตำปูม้า ร้านป้าแต้งเจ้านี้นะ เด็กๆก็ชอบกินนะ แย่งกันกินก่อนเลยนะ นี่มันปูนะครับ แน่นอนเลยนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ปูม้าของเขานี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เด็กๆก็กินได้นะครับ ไม่เผ็ดจนเกินไป แต่ก็อร่อยมากเลยนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น signature อีกอันนึงนะครับ ไก่ทอดนะครับของเขานี่สุดยอดนะครับ สุดยอดกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ไส้หมู ย่างนะครับ หอมๆนะฮะนี่นะครับ นี่โอ้โห อร่อยมากเลยนะครับ มาต้องสั่งให้ได้นะ เป็น signature ของร้านเขาเลยนะครับ อันนี้ นะครับ ไก่นะครับ เป็นชิ้นโตๆเลยนะครับ หอมมากนะครับเนี่ยฉีกออกมานี่ แน่นเลยนะครับ ภายในนะ กรอบนอกนุ่มในสุกถึงกันหมดเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ไม่เหลือเลยนะ กินกันนี่โอ้โห